เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุคเจ็ดสิบตอนที่หนึ่ง เงินจากการขายโสมป่า เย่ฉูฉูคิดว่าตนเองสิ้นลมลาลับโลกไปแล้ว ถึงอย่างไรองค์ชายก็ไม่อยู่แล้ว นางจะใช้ชีวิตเพียงลำพังไปเพื่ออันใด ชั่วชีวิตนี้เป็นเพราะองค์ชายที่มอบชีวิตที่สองให้แก่นาง ดังนั้นชีวิตครึ่งหลังของนางจึงอยู่ต่อไปเพื่อองค์ชายเท่านั้น บัดนี้องค์ชายได้จากไปแล้วโลกใบเดิมที่เต็มไปด้วยสีสันไม่ต่างอะไรกับโลกใบเดิมที่ขาดสีสันสำหรับนาง ดังนั้นนางจึงพุ่งตัวโขกศีรษะกับโลงศพโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย องค์ชายเพคะบนเส้นทางสู่ปอโลกยังมีฉูชูอยู่เป็นเพื่อนพระองค์พระองค์จะไม่โดดเดี่ยวแล้ว นางคิดอย่างมีความสุขก่อนสิ้นลม แต่ความรู้สึกนี้ช่างแปลกประหลาดเหลือคณาทั้งๆที่นางรู้สึกได้ว่าตนเองได้ตายไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดข้างหูของนางกลับได้ยินเสียงของผู้คน ปกติเมียคนนี้เอาแต่ตะคอกใส่ผมเสียงดังอย่างกับฟ้าร้องคิดไม่ถึงเลยว่าจะใจเสาะยิ่งกว่ากระต่ายท่อนไม้ยังไม่ทันโดนตัวผมเองก็ถูกทุบแทนหล่อนไปแล้วแต่หล่อนดันตกใจจนสลบไปซะงั้นคนผู้นี้พูดอย่างรังเกียจ เหวินเทาเอ้ยรีบไปเชิญแม่หมอหยางมาเร็วเข้านี่เป็นเสียงของหญิงชราผู้หนึ่ง แม่ยังกล้าไปเรียกแม่มดเฒ่ามาอีกเหรอครับไม่รู้เหรอว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงระวังหล่อนโดนลากลงไปแล้วถึงเวลานั้นแม่เองก็อาจจะโดนร่างแหไปด้วยเจ้าเหวินเทากล่าว นี่มันเรื่องตั้งกี่ปีมาแล้วอีกอย่างตอนนี้จะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงฉูชูยังไม่ตื่นเลยนะคุณแม่เจ้าพูด ก็ได้ได้นับว่าเป็นหนี้บุญคุณเมียคนนี้จริงๆผมจะแอบไปแล้วกันนี่ก็ยังไม่เลิกงานไม่พูดออกไปก็คงไม่มีใครรู้เจ้าเหวินเทากล่าว เสียงฝีเท้าย่ำเดินออกไปดูเหมือนว่าจะออกไปเชิญแม่มดเฒ่าที่เขาเอ่ยถึง ชูชูได้สติกลับคืนมาหลังจากที่เจ้าเหวินเทาเดินออกไป นางรู้สึกว่าร่างกายตนหนักอึ้งเป็นพิเศษราวกับถูกอะไรกดทับไว้จึงใช้พลังอย่างสุดความสามารถและค่อยๆลืมตาตื่น โอ๊ยตายแล้วชูชูในที่สุดเธอก็ฟื้นแล้วเมื่อกี้เหวินเทาเพิ่งแบกเธอกลับมาแม่ตกใจแทบแย่คุณแม่เจ้ารีบพูด เย่ฉูชะงักขณะมองหญิงชราผู้นี้เหวินเทา ขอแค่เป็นองค์ชายนางล้วนคุ้นเคยและอ่อนไหวไปกับทุกสิ่งรวมถึงคำว่าเหวินเทาที่แสนธรรมดาสองพยางค์นี้ด้วย ทุกครั้งที่เก็บพู่กันและหมึกให้องค์ชายนางมักจะลูบไล้ตัวอักษรอันเป็นพระนามที่องค์ชายเขียนไว้ด้วยจิตใจที่สดใสเริงร่าอยู่หลายครา ซึ่งตรงหัวกระดาษก็คือพระนามขององค์ชายเหวินเทา แต่หลังจากที่นางเปล่งเสียงเหวินเทาออกมาสองพยางค์สมองของนางพลันรู้สึกเจ็บจี๊ด ความทรงจำที่ไม่ได้เป็นของนางประดังประเดเข้ามาจนเย่ชูอดไม่ได้ที่จะยกมือขึ้นมากุมศีรษะด้วยความเจ็บปวด สิ่งนี้ทำให้คุณแม่เจ้าตกใจนางรีบพูดขึ้นชูชูไม่ต้องกลัวนะชูชูไม่ต้องกลัวแม่อยู่นี่ปีนั้นแม่หลอกปีศาจที่เข้ามาในหมู่บ้านเข้าไปทำลายในป่าแล้ว แม้ว่าเย่ชูจะรู้สึกปวดหัวทว่าสิ่งหนึ่งได้มาพร้อมกับความทรงจำที่ผุดขึ้นมาทำให้กลางอกของเย่ชูกลับรู้สึกราวกับถูกอัดแน่นด้วยดอกไม้ที่เบ่งบาน ตอนที่เจ้าเหวินเทาพาแม่หมอหยางมาเขาก็พบว่าภรรยาของตนกำลังนั่งอยู่บนเตียงเตาท่าทางดูเงอะงะแค่เห็นเขาก็มีน้ำตาไหลนองเต็มหน้า แม่หมอหยางรีบไล่คาถาเร็วเข้าแม่หมอดูภรรยาผมสิวิญญาณไม่กลับเข้าร่างแล้วแถมยังตกใจจนอยู่ในสภาพนี้อีกเจ้าเหวินเทาเห็นท่าทางภรรยาตัวเองแล้วใบหน้าก็พลันตึงเครียดพลางเร่งเร้าอย่างรีบร้อน ถูกต้องถูกต้องรีบไล่คาถาถาคุณแม่เจ้าเองก็ตกใจเพราะท่าทางของลูกสะใภ้เช่นกัน หลังจากลืมตาขึ้นมาได้หล่อนก็ปวดหัวแถมยังร้องห่มร้องไห้ไม่ปกติเลยสักนิด เกรงว่าคงจะสติหลุดไปแล้ว แม่หมออย่างรีบไล่คาถาโดยพลันในตอนท้ายยังออกไปดูด้านนอกด้วยแต่ก็ช่วยไม่ได้เพราะการปราบปรามปีที่แล้วรุนแรงเกินไปจึงแอบรู้สึกหวาดกลัว เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครแล้วนางจึงแอบหยิบยันออกมาหนึ่งแผ่นจุดไฟเผาแล้วโยนลงไปในถ้วยพร้อมกับเทน้ำใส่ถ้วยใช้นิ้วมือกวนให้เข้ากันและพูดว่าเหวินเทาเอานี่ไปป้อนให้ภรรยาเธอกินก็เรียบร้อยแล้วจ้า เจ้าเหวินเทาติดตามอย่างใกล้ชิดทั้งยังพูดปลอบใจภรรยานี่คือน้ำมนต์นะดื่มเข้าไปก็ไม่เป็นอะไรแล้ว เย่ชูสะดุ้งขณะจ้องมองเขาอย่าว่าแต่องค์ชายป้อนน้ำมนต์ให้นางเลยต่อให้เป็นยาพิษนางก็จะดื่มโดยไม่เสียใจในภายหลังและไม่หันหลังกลับด้วย ครั้นเห็นว่าเธอยอมดื่มแต่โดยดีเจ้าเหวินเทาจึงพูดกับเธอดีขึ้นไหมครับ เย่ชูเห็นความห่วงใยที่ฉายชัดอยู่ในดวงตาของเขาแม้ว่าภายในใจจะมีคำพูดมากมายแต่นางเลือกที่จะกลืนมันลงไปและไม่ได้ถามออกไปในทันทีเพียงแต่พยักหน้าดีๆขึ้นมากแล้วค่ะ เจ้าเหวินเทาถอนหายใจด้วยความโล่งอกอย่างเห็นได้ชัดและพูดขึ้นดีแล้วล่ะดีแล้ว คุณแม่เจ้าเองก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเช่นกัน นางหยิบเงินออกมาจากกระเป๋าหนึ่งสตางค์แล้วยัดใส่มือแม่หมอหยางอีกเดี๋ยวฉันจะเอาไข่ไก่ไปให้พี่นะจ๊ะ ไม่ต้องต้องหนุ่มสาวอย่างพวกเขาไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วล่ะแม่หมอหยางกล่าวขณะที่นางเองก็รู้สึกพึงพอใจกับพลานุภาพของน้ำมนต์ตัวเองเช่นกัน คุณแม่เจ้าจึงเดินนำนางออกไปพูดคุยกันข้างนอก ภายในห้องจึงเหลือแค่เจ้าเหวินเทาและเย่ชู เย่ชูกระพริบตาปริบๆขณะจ้องมองเจ้าเหวินเทานางแทบจะมองเจ้าเหวินเทาด้วยสายตาราวกับหิวโหย นี่คือองค์ชายที่มีร่างกายแข็งแรง นางไม่เคยเห็นองค์ชายดูมีชีวิตชีวาแบบนี้มาก่อนชาติที่แล้วหลังจากที่องค์ชายได้รับพิษร่างกายก็อ่อนแอมาโดยตลอดถ้วยยาขนาบข้างซ้ายขวาไม่ห่างตัวเจ็บป่วยกระเสาะกระแสจนแม้แต่ผิวพรรณก็ดูขาวซีด ต่างจากชาตินี้ที่ทั้งร่างกายและใบหน้ามีสีดุจดั่งข้าวสาลีก็ไม่ปาน อีกทั้งทั่วร่างกายยังเปี่ยมด้วยพลังและความแข็งแกร่ง ที่สำคัญคือตอนนี้เขาชะโงกหน้าเข้ามาด้วย การที่บุรุษผู้นี้ยื่นหน้าเข้ามาใกล้ทำให้นางเขินอายเสียจนใบหน้าแดงก่ำเขาลูบหน้าผากของนางพลางมองด้วยความห่วงใยผ่านสายตาคู่นั้น เย่ชูชูหัวใจพองโตอันที่จริงนางไม่เคยคิดเลยว่าชั่วชีวิตนี้จะได้เจอกับองค์ชายอีกครั้ง นางคิดมาโดยตลอดว่าโชคชะตาของตัวเองช่างเลวร้ายไม่เช่นนั้นนางจะมีบิดาแบบนั้นได้อย่างไรกัน แต่วันนี้นางรู้สึกได้จริงๆว่านางเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลก แม้กระทั่งชีวิตนี้นางยังได้มาเจอกับองค์ชาย ทั้งยังเป็นชายาขององค์ชายคำที่คนที่นี่ใช้เรียกกันก็คือภรรยา นางกลายเป็นภรรยาขององค์ชายแล้วเรื่องนี้ทำให้ชูชูแก้มแดงปลั่งอย่างห้ามไม่อยู่ดวงตาของนางชุ่มชื้นและพร่ามัวมากยิ่งขึ้น นางกำลังตกอยู่ในภวังค์แห่งความสุข ทว่าเจ้าเหวินเทากลับขนลุกชันเพราะสายตาหวานเชื่อมของภรรยาตนเองแม้ว่าเพิ่งจะแต่งงานกันได้สามเดือนแต่อย่าใช้สายตาแบบนี้มองเขาเลยได้ไหม อีกอย่างหนึ่งเธอเคยใช้สายตาแบบนี้มองเขาที่ไหนกันล่ะเป็นไปได้ไหมที่ประสิทธิผลของน้ำมนต์จะไม่ค่อยดี ดังนั้นสมองจึงยังไม่เข้าที่เข้าทาง คุณคุณมีอะไรอยากจะพูดกับฉันไหมคะได้เจอกับองค์ชายอีกครั้งเย่ชูจึงตื่นเต้นจนแทบทนไม่ไหวแต่ก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากพูดออกไปเบาๆนางอยากให้องค์ชายพูดคุยกับนางจริงๆนะ น้ำเสียงนั้นฟังดูอ่อนโยนแต่กลับทำให้เจ้าเหวินเทาตัวสั่นเทิ้ม ภรรยาที่เป็นแม่เสือแก่ของเขาไม่ตะคอกใส่ก็นับว่าดีถมเทแล้วแต่ยังพูดกับเขาด้วยน้ำเสียงแบบนี้อีกเนี่ยนะ ขณะที่กำลังตกตะลึงอยู่นั้นเจ้าเหวินเทาก็พลันนึกอะไรขึ้นได้เขารีบกระซิบภรรยาคุณไม่ต้องห่วงนะเงินที่พวกเราสองคนขายสมป่านะผมเก็บไว้อย่างดีเลยไม่ได้ถูกพวกมันแย่งไปแล้วก็ไม่ได้หายไปแม้แต่แดงเดียวด้วยคุณนั่งบนเตียงเตาไปก่อนนะรอให้แม่ของพวกเราไปแล้วผมจะไปหยิบมาให้คุณ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ